ครับวันนี้จะมาแนะนำรถพ่นยา เป็นเคียวริสึ เอส เอส วี ห้าสามสาม เอฟ นะครับ เป็นตัวนี้เป็น ห้าร้อย ลิตรนะครับ ก็ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นตัวนี้เป็นขับสองกับขับสี่นะครับ เลือกได้นะครับ แล้วก็ มี low กับ high นะครับ เกียร์ก็มี สามเกียร์ ก็ตัวนี้จะเป็นปรับ แรงดันนะครับ มีวาล์วแต่ละหัวนะครับ วาล์วใหญ่ แล้วก็ ปุ่มเปิดพัดลมกับปั๊มนะครับ น่าจะเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับตัวนี้ ก็ เป็นเครื่องของมิซูนะครับ ตัวนี้ประมาณสิบกว่าแรงนะครับ ส่วนหัวฉีดก็ แถวละห้าหัวแต่ญี่ปุ่นจะอุดมานะครับ อุดมาใช้ไม่ครบนะครับ ครับก็เป็นสามฝั่งนะครับ ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ดู นี่ก็เป็นเนี่ยครับเครื่องมิซูรหัส แอล สาม ซี นะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มเคียวนะครับตัวนี้ นะครับส่วน body ก็ โดใส่ตู้มาก็โดนทับมานะครับ มีรอยบ้างนะครับแต่ถังไม่แตกนะครับ นี่ครับก็เป็นรอยตามสภาพส่วน body ถ้าเนี่ย จะมีแตกเป็นไฟเบอร์นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสก็ ใช้ได้ครับ ถังไม่แตกระบบ พ่นดีนะครับ เราเราก็แค่เอา โซนิกฉีดขัดให้มันเงาๆหน่อยนะครับ บอกตรงๆเราไม่ได้ทำสีนั่น ยางยางก็ใช้งานได้ครับปกติ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบเบื้องต้นดูนะครับ ถ่ายใหม่